หลอกเฉย
อ่ะยังได้ลุ้นอยู่
เฮ้ยใช่ปะน่ะ
เอ้า โอ้โห
โอ้ยเห็นตูดโอ้โหแถมด้วย
โอ้โหสองตัวด้วย เออ
เอาอีกแล้ว
ลุ้นมาแจกตอนท้ายด้วย
โอ้เกือบหมดแล้ว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับผม
โอเคครับ
โอเควันนี้เราเล่นเกมอะไรกัน
กะโหลกกะลานะฮะ
กะโหลกกะลาปาจิงโกะนะครับเพื่อนๆบ้าเหรอ
โอเค
ไอ้กะโหลก
ผีกะโหลกนะครับ
วาย แบดิโตนะฮะวายแบดิโต
โอเค วันนี้เรามาเริ่มกันที่ bet 4 บาทดีกว่าต่ำสุดไป
อ่าฮะ
พกทุนมา109 บาทนะ โอเค
ขอแจมแจมครับแจมแจม
แจ่มว้าวอ่ะ
ขอแบบว้าวๆเลยอะ
แจ่มว้าวหน่อยได้ปะ
ว้าวๆอะว้าวที่สนามหลวงอะ
นั่นมันว่าวอ่ะ
อ๋อโทษทีเพื่อน
โอเค
พี่อินไปหน่อย
หนักจ้า
อย่างเหงานะขอร้อง
เหงาเหงาอ่ะ
scatter
ว่าไงครับพศ
ฮะพระ
พศ
พระปะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขา in trend นะฮะ
ต้องตัวย่อหน่อยใช่ปะ
in trend พศ
รอตออ่ะ
อ่ะเราต่อคืออะไร
ไม่พูดแล้วกัน
เขาเพิ่งออกจากพรรคนี่ฮะ ใช่ไหม
ไม่ เขายังอยู่
อ๋ออยู่อ่ะ
อีกคนนึง อย่าไปพูดมาพูดเรื่องอะไรเนี่ย ดูเกม
โอเคครับ
เอาเกมก่อน
โอเค
พูดซีซัวเดี๋ยวก็บินหรอก ติดเชื้อในกระแสเลือดเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ปากมันไวไปหน่อย
ตอนนี้เหลือ53 บาทแล้วนะเพื่อนๆ
อย่าเพิ่งท้อ ของดีต้องอดทนหรือเปล่า แต่นี่ก็อดทนมาครึ่งหนึ่งแล้ว
อดทนมาเยอะนะเมื่อกี้อุตส่าห์เอาแบบทุนมา109 บาทนะเป็นเลขมงคลนะ
โอ้ย โอ้ย เสียวไส้เข้าไปทุกที สี่สุดท้ายครับสี่สุดท้ายจะเป็นยังไง2 1เฮ้ย อย่างวะ
ปะเนี่ย
อย่างวะ
เหี้ยหลอกปะเนี่ย
โหหลอกเฉย
อ้าวยังได้ลุ้นอยู่
เฮ้ยใช่ปะน่ะ
เอ้า
โอ้ยเห็นตูดโอ้โหแถมด้วย
โอ้โหสองตัวด้วย เออ
เอาอีกแล้ว
ลุ้นมาแจกตอนท้ายด้วย
โอ้เกือบหมดแล้ว ฆ่าไม่ตายอ่ะ
อยากจะยื้ออยากจะยื้อ
เราเป็นพวกดูโอฆ่าไม่ตายอ่ะ
นะเกมอยากจะยื้อเรา
เฮ้ยแถมอีกเปล่า
แต่ฟรีสปินเนี่ยโอ้ย
หยอกเฉย อุ้ยวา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 ย
อุ้ยวายเต็ม
เออ
มาหน่อยครับ ทุนเรา109นะ
ลุ้นวายเยอะๆอะไม่แบบ บึ้มแน่นอนนี่ เป็นไงนี่ นี่ไง
บึ้มเปล่าบึ้มเปล่า
ขอกีตาร์หน่อยโอ้โหไม่มาว่ะ
เอากีตาร์เล่นเพลงอะไรอ่ะ
เออ เพลง เพื่อชีวิตได้ไหม
โอเคโอ้ยมาอีกแล้ว
อืม ไม่เป็นไรเก็บตัวคูณเก็บตัวคูณ
เอ้ยเบาๆจังอ่ะ
คูณเก็บตัวคูณไปเยอะ คูณทีเดียวแล้วแบบรู้เรื่องไปเลย เออ
โอเค
เออ เออ ไงล่ะเป็นไงล่ะ
แจ๋ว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 อยู่แจ๋วอยู่
เป็นไงล่ะ
เอาดิเอาอีกดี เอาอีกดีแน่จริงเอาอีกดีโถเอ้ย
ท้าไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยกำไรมา200 กว่าบาท
เอ้ยของดีนี่หว่า
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลขมงคล109นะ
เอ้ยหมดแล้วปะเนี่ย มาปิดท้ายสวยๆโอ้โห
ขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อย
ปิดท้ายสวยๆหน่อย ปึ๊บ โอ้โหหมดซะแล้ว
พอไหม
พอเหอะนะ ก็ดีกว่าไม่ได้เลยว่ะ
ช่วงนี้ประหยัดประหยัด
เออเล่นแบบสายประหยัดหน่อย
<laughs> ช่วงนี้เล่นแบบสายประหยัดก็
ทุนน้อยแต่มาแต่เยอะก็ยากนะ
เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบายครับผม
เจอกันครับ